ก็เกิดตามมา ทำไมแสงใน YouTube มันอะไรนี่วะ มันแดงๆวะ มิคชาละ รูปทั้งหลายที่เห็นด้วยตา อันเป็นรูปที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่ น่าพอใจ เป็นที่เย้ายวนชวนให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าภิกษุเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมา ในรูปนั้นไส เมื่อภิกษุนั้นเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบมัวเมาในรูปนั้น นันทิ ความเพลิน ย่อมเกิดขึ้น มิคชาละ เรากล่าวว่าความเกิดขึ้นแห่งทุกข์มีได้เพราะความเกิดขึ้นแห่ง นันทิเพราะฉะนั้นทุกข์เกิดได้เพราะความเพลิน เพราะฉะนั้นถ้าเรายังพอใจในรูปเวทนาสัญญา รูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์อยู่ ยังพอใจอยู่ นะ รูปที่เห็นด้วยตา เสียงหูที่ได้ยินด้วยเสียงกลิ่นที่รู้ด้วยจมูกรสที่ลิ้มด้วยลิ้นลิ้นโผฏฐัพพะที่สัมผัสด้วยกายธรรมอารมณ์ที่รู้แจ้งด้วยใจ ถ้าเรายังมีที่รักที่ยวนตายวนใจ อ่า มีความกำหนัด เพลิดเพลินสรรเสริญสยบมัวเมา ในสิ่งเหล่านี้แล้วไซ ความทุกข์ย่อมเกิดขึ้นเพราะมีนันทิคือความเพลินในสิ่งเหล่านี้ ดังนั้นความทุกข์เกิดขึ้นได้เพราะเข้าไปเพลิดเพลินในสิ่งเหล่านี้ ตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ การเกิดขึ้นแห่งโลก ปัญจุปาทานขันธ์ เรารู้จักแล้วเราได้ยินคำว่าปัญจุปาปัญจุปาทานขันธ์มาหลายทีแล้วใช่ไหมว่าปัญจุปาทานขันธ์คืออะไร ปัญจุปาทานขันธ์เนี่ยคือการก่อขึ้นแห่งโลก คือการมีการเป็นในระบบทั้งหมดเนี่ยเราใช้คำว่าปัญจุปาทานขันธ์ เพราะนั้นปัญจุปาทานขันธ์คือการก่อขึ้นแห่งโลก อะไรเป็นตัวก่อขึ้น เป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยตาด้วยรูปด้วย จึงเกิดจักขุวิญญาณขึ้น ตากระทบรูปวิญญาณทางตารู้ การประจวบพร้อมแห่งตารูปจักขุวิญญาณ ตาบวกรูปบวกจักขุวิญญาณ ทั้งสามอย่างนั้นจึงเกิดมีผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทานเพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะจึงเกิดขึ้นพร้อม นี้คือการก่อขึ้นแห่งโลก การแก่ก่อขึ้นในโลกคือปัญจุปาทานขันธ์ นะ ปัญจุปาทานขันธ์คืออะไรภาษา ตา รูปวิญญาณ ภาษาภาษาไม่เกิดอะไรเวทนาปฏิจจสมุปบาทเกิดขึ้นพร้อมหรือยังพร้อมแล้วนั่นแหละปัญจุปาทานขันธ์ อาการเกิดขึ้นของโลกการก่อขึ้นแห่งโลก ไม่ช็อต หรือว่าที่เสียงแตกอาจจะเป็นเพราะการเสียงดังว่ามันโก้ง เสียงดังเกินไปไม่ได้ไมค์กลัว เสียงหายแตกหรือยัง ภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยหู ด้วยเสียง เพราะอาศัยหูด้วยเสียงด้วย จึงเกิดโสตวิญญาณขึ้นใช่ไหม หูบวกเสียงบวกโสตวิญญาณคือวิญญาณทางหู ทั้งสามอย่างนี้จึงเกิดผัสสะ ผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนา แล้วก็ไล่ไปจนถึงชาติชรามรณะอุปายาสะทั้งหลายนี่คือการก่อเครื่องทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสเหมือนกันหมด ตากระทบรูปบวกวิญญาณจักขุวิญญาณหู บวกเสียงบวกโสตวิญญาณจมูกบวกกลิ่นบวกฆานวิญญาณ ลิ้นบวกรสบวกชิวหาวิญญาณ กายบวกโผฏฐัพพะบวกกายวิญญาณ ใจบวกธรรมารมณ์บวกมโนวิญญาณ ทั้งหมดทั้งมวลรวมกันนี้เป็นเหตุให้เกิดผัสสะ ผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนาเวทนาแต่ตัณหาตัณหาอุปทานทานอุปทานเป็นภพภพเป็นชาติชาติเป็นชราชราเป็นมรณะ นะ อ่าพูดผิดเป็นชาติชาติจึงทำให้เกิดชรามรณะ โสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้น ความก่อขึ้นแห่งโลก ก่อขึ้นด้วยการอย่างนี้